อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อาจาริโยเม ภันเตโหหิ ท่านผู้เจริญ ขอท่านจงเป็นอาจารย์ของข้าพเจ้า
ปาสาธิเกนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลายจงตั้งใจเล่าเรียนด้วยความเลื่อมใสเถิด
อามะ ภันเต เจ้าข้าท่านผู้เจริญ
เฉลยข้อสอบ ครั้งที่สอง ซึ่ง ข้อสอบก็ตามเนี้ยข้อสอบก็ออกสั้นๆอย่างนี้เป๊ะแล้วก็ใส่บาลีมาเลย ลำดับข้อที่16แล้วก็เปิดพระไตรปิฎกฉบับ บาลี ลำดับข้อที่16มาดู มันทำไมดังก้องงองงองแงงแงงนะ เล่ม16พระวินัยข้อ16นี่ข้อ16ข้อ16ทั้งหมดเลยใช่ไหม ข้อ16ทั้งหมดเลยเนี่ย นะครับ นี่แล้วก็ คงเฉลยกันง่ายเพราะไม่มีอะไรพิเศษครับมันก็แปลตามเนี้ยเป๊ะๆเพียงแต่ว่าจะเดินประโยคถูกหรือไม่ถูกเท่านั้นแหละ แปลศัพท์ถูกหรือไม่ถูก วิชาแปลนี่ง่ายกว่าวิชาอื่นครับในภาษาบาลีนะครับ อันนี้ลองอ่านดูของใครสักฉบับสิ แปลว่ายังไง อ่านของตัวเองนะ
ก็ ก็ในสมัยนั้นแล
อ้าวศัพท์อยู่ไหน ศัพท์อยู่ไหน
ผมนึกว่าแปลเลยฮะ
อ้าวแปลยกศัพท์อุตส่าห์บอกเลยนะ ถ้างั้นก็มันไม่ได้เขียนเนี่ยอุตส่าห์วงเล็บบอกไว้เนี่ยแปลยกศัพท์ โดยสัทธนัยอ่ะ ใช่ไหม
ไม่เขียนเป็นภาษาไทยเขียนเป็นภาษาไทย
อ๋อเขาสอบมาทุกทีก็อย่างเงี้ย เอาบาลีมาเนี่ย
ทีแรกหนูก็
มันไม่เขียนเลยใช่ไหมไม่เขียนก็ตกกรณีระนาดเลยเนี่ย
ไม่ทันเราได้ว่า
แปลโดยสัทธนัย ไม่ใช่แปลโดยพยัญชนะ มันไม่เหมือนสนามหลวง <laughs> เอ้าใครไม่ได้ยกบาลีมายกมือขึ้น นี่เสร็จหมดเลย
รอบแรกยกรอบสองไม่ยกค่ะพระอาจารย์
อะไรรอบแรกยกรอบสองไม่ยกไม่
แปลครั้งแรกยกค่ะแต่แปลรอบนี้
อ้าวก็คำสั่งเดียวเดิมอะ ไม่ได้แปลโดยสนามหลวงแปลโดยพยัญชนะไม่ได้ว่าซะหน่อย มันมีสองแปลนะคือสัทธนัยกับโวหารธนัย นะ เราแปลในห้องเราก็แปลอย่างเนี้ยมันก็แปลตามแบบฉบับเป๊ะๆนี่แหละ ถ้างั้นตกหมดอ่ะเนี่ย
มีอาจารย์ต้อยคนเดียวครับเนี่ย
เอาไหนใครเขียนมาว่าดูสิ
ปานะข้อเตนะโขสามเยนะ ในสมัยนั้นแล เวรัญจาเมืองเวรัญจาตุปิกาโหติเป็นเมืองมีภิกษาหาได้โดยยาก นาคราชาเมืองทั้งหลาย
เนี่ยนะครับว่าเป็นเนี่ยมันต้องมีอัตของวิพัฒน์ด้วยนะขาดย่อมไปไม่ได้ ไม่ได้หมายกินปอกินสับอันเนี้ย ถ้ากินปอคือประธานกับกิริยาไม่ตรงกันเนี่ยอันเนี้ยกินปอ
ยังเป็น
อันนี้เขาแปลศัพท์ตกเนี่ยโหติมันต้องย่อมอยู่ย่อมจะอะไรมันต้องมีออกมา เป็นเฉยๆไม่ได้มันต้องว่าย่อมเป็น นะ ต่อไป
วิหิติกามีความเป็นอยู่แร้นแค้น
ใค
ครับ
รมีความอยู่แลนแค้นอ่ะ
นาคราชาเมืองทั้งหลาย วิหิติกามีความเป็นอยู่แร้นแค้นเสตัตติกาล้มตายกระดูกขาวเกลื่อน สลากาวุตตาดำรงอยู่ด้วยการจับสลากสมเรนะปะกะเหนะอันสมณะผู้ถือบาทณสุกราไม่ง่ายเลยชีวิตตังยาเปตุง เพื่อการยังชีวิตให้เป็นไปบุญเฉนะด้วยการแสวงหาภิกษาปณะข้อเตนะโขธรรมเยนะในสมัยนั้นแลอัสวานิชาพ่อค้า ผู้อาศัยม้าทั้งหลาย อุตราปัตตกาจาเมืองอุตราปัฏฐะ ปัญจมัตเตหิอัสสสเตหิมีร้อยแห่ง ม้าตั้งหลายห้าเป็นประมาณ อุปกตาโหนติเป็นผู้เข้าไปแล้ว อัสสาวาสัง
นี่ก็ขาดย่อมอีกเหมือนกันกินอีก
วัด ไม่ใส่ครับ
มันต้องมีย่อมวัตมนาวิภัตมันต้องออก อายตนิบาตมาถ้าเป็นเฉยๆมันมีแต่ธาตุไงมันไม่มีวิภัตไง เป็นเนี่ยมันคือโหธาตุแปลว่าเป็นอยู่แล้ว ดังนั้นวัตมนาไม่ได้แปลมันต้องว่าย่อมเป็นเป็นอยู่จะเป็นอะไรก็ต้องบอก นะ ต่อไป
วัดสาวาสังเพื่ออยู่จำพรรษา
ฮะเพื่อเหรอ เพื่อผิด
เพื่ออยู่จำพรรษา เวรัญชายังในเมืองเวรัญชา ปัตตะปัตตะปุลกังข้าวแห้งหนึ่งแล่งหนึ่งแล่ง เตหิอัสสะ อัสสะนิเชหิ พ่อค้าอันพ่อค้า
อัสสะอะไรนะอัสสะอะไรเนี่ย
อัสสนิเชหิ
ทำไมไม่มีวาล่ะ
เอาไว้ อัตวานิเชหินั่นการว่า
ไม่มีก็กินสับอีกนะ
อันพ่อค้าม้าตั้งหลายเหล่านั้น ปัญญตังเตรียมไว้แล้วภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลาย อัสสมันดาลิกาสุที่ข้อแข่งม้าทั้งหลายโหติมีอยู่ อุปัฏหสมยังในเวลาเช้าภิกขุภิกษุทั้งหลายนิวาเสตวานุ่งสบงแล้วอาตายะถืองอแล้วปัตตจีวรัง ซึ่งบาทและจีวรปวิสิตวาก้าวไปแล้ว เวรัญชังสู่เมืองเวรัญชาบินดายะเพื่อบิณฑบาต อาลปะมานาเมื่อไม่ได้บินดังซึ่งก้อนข้าวจริตวาเที่ยวไปแล้วบินดายะเพื่อบิณฑบาต หัสสมันดาลิกาสุที่ก็แก่มาทั้งหลาย อาหริตวานำมาแล้วปัตตะปัตตะปุลกังซึ่งก้าวแห้งหนึ่งแรงหนึ่งแรงนั้น อารามังสู่อาราม
มีนั้นด้วยเหรอ
มีครับ
มีก็กินสับแปลเกินอีก
อารามังสู่อาราม โกเตตวาโกเตตวาตำแล้วตำแล้วอุตุกะเลในกรก ปริปุญชันติย่อมฉันดังนี้
มีดังนี้ด้วยเหรอ มีดังนี้ก็กินอีกหนึ่งตัวมันมาจากไหนดังนี้
ปณะส่วนอายสมางานันโตท่านพระอานนท์ผู้มีอายุ ปิสิตวาหมดแล้วปัตตปุลกังซึ่งก้าวแห้งหนึ่งแรกนั้น
นั้นด้วยกินอีก มันไม่มีนั้นน่ะ
ศิลายังที่เป็นศิลา อุปนาเมติน้อมเข้าไปถวายแล้ว
ต้องย่อมอันนี้เป็นวัตมนา ถ้าอย่างนี้เขาแปลผิดการ แปลผิดการสนามหลวงกินอะไรไม่รู้กินสับมั้ง
ภควโตในพระผู้มี
ผิดการเฉยๆกินสับ ต่อไป
ภควโตแด่พระผู้มีพระภาคภควาพระผู้มีพระภาคปริปุญจติทรงเสวยแล้ว
นะแล้วก็กินอีกกินสับอีก วัตมนา
ตัง ตังปัตตะปุลกังซึ่งก้าวแห้งหนึ่งแรงนั้น ดังนี้
มีดังนี้อีกกินอีก
พระกวาพระผู้มีพระภาคอัสโสติโกได้สดับและแลหูตุกะละสัตทังซึ่งเสียงแห่งครกโหติมีย่อมมี ตถาคตาพระตถาคตทั้งหลาย
ย่อมมีมาจากไหนอ่ะ
ไม่มีหโหตินะ
อโสสีโขแล้วมันอโสสีกิริยาคุมแล้วมันต้องโหตีมาอีกกิริยาซ้อน ถ้าสนามหลวงกินแบบโกดๆหน่อยก็ กินปอเลย <laughs> ถ้ากินธรรมดาไม่ได้ก็สัมพันธ์ ต่อไป
ตถาคตาพระตถาคตทั้งหลายจานันตาทรงทราบอยู่ ปุจฉันติย่อมตถามอปิก็มีจานันตาทรงทราบอยู่ณปุจฉันติย่อมไม่ตถามอปิก็มี วิทิตวาทรงทราบแล้วกาลังซึ่งการ
ย่อมตรัสถามซึ่งพระพุทธเจ้า
ปุจฉันติย่อมตรัสถามวิทิตวาทรงทราบแล้วกาลังซึ่งการณปุจฉันติย่อมไม่ตถาม ตถาคตาพระตถาคตทั้งหลายปุจฉันติย่อมตรัสถาม อัตตสังอิตังกัมมังซึ่งกรรมันประกอบด้วยประโยชน์ โนปุจฉันติย่อมไม่ตรัสถามอนัตตสังอิตังกัมมังซึ่งกรรมอันไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ตถาคตานังพระตถาคตทั้งหลายเสตุกาโตทรงกำจัดด้วยอริยมรรคอนัตตสังอิเตกัมเมซึ่งกรรมทั้งหลายอันไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ภควันโต พระผู้มีพระภาคทั้งหลายพุทธาผู้ตรัสรู้แล้วปฏิปุจฉันติย่อมสัตถามภิกขุแก่ภิกษุทั้งหลาย
ทำไมแก่ล่ะ
กู
ทุติยาแปลหักวิพัฒน์เหรอ ต้องมอบต้องให้ถึงจะแก่ตัดถามแก่ไม่มี ถามซึ่ง
ทั้งหลาย ทวีหิวิหิอาการเรหิด้วยอาการทั้งหลายสองอิติว่า มายังเราทั้งหลายเตเสสามะจะแสดงธรรมังซึ่งธรรม ซึ่งธรรมทั้งหลายว่าหรือว่าหรือว่ามายังเราทั้งหลาย ปัญญาเพสามะจะบัญญัติสิกขาปะทังซึ่งสิกขาบทสาวกานังแก่สาวกทั้งหลายดังนี้ ไม่มีครับ ฮะ
ก่อนที่เราพิมพ์ตกเองนะเนี่ย เราพิมพ์ตกหนึ่งคำกินคะแนนอาจารย์ ต่อไปหมดเลยใช่ไหม
อะถะโขครั้งนั้นแลภควาพระผู้มีพระภาคอามันเตสิรับสั่งแล้ว อายสมันตังอานันตังกะพระอาดลผู้มีอายุอิติว่า อานันตะนุกรอาดลโสตโตเสียงนั้น เสียงนั้น อุตุกละสัตโตโหติเป็นเสียงแห่งกรก กิงนุโกหรือนอแล ดังนี้
อันนี้ต้องมีย่อมเลยนะเนี่ย ต้องมีย่อมเป็นเสียงนะ อันนี้ต้องมีเนี่ยอันนี้ก็ต้องอันนี้ก็ขาดไม่มีเนี่ยกินปออีก
อัตถโขครั้งนั้นแลอายสมางอานันโท ท่านพระอานนท์ผู้มีอายุอาโรเจสิกราบทูลแล้วเอตังอัตตังซึ่งเนื้อความนั่น ภควโตแด่พระผู้มีพระภาคภควาพระผู้มีพระภาคอาหะ ตรัสแล้วอิติว่า อานันทะดูกรอานนท์สาธุสาธุดีละดีละ อานันทะดูกรอานนท์จะยังชัยชนะ ตุมเหหิอันเธอทั้งหลาย สัพพุริเสหิผู้เป็นสัพบุรุษ วิชิตังชนะขาดแล้วชนะตาหมู่แห่งจนปัจจิมาผู้บวชภายหลัง อาติมันยิสติจะดูมิน สาลีมังโสตนังอาหารคือข้าวสาลีอันคลุกด้วยเนื้อดังนี้
หลวงพ่อเดือนแปลโวหาร แปลว่ายังไงแปลโวหารเนี่ยไอ้นี่มันตามเป๊ะเป๊ะไม่ค่อยผิดหรอกแปลโวหารนี่แหละสำนวน กระโดดโลดเต้นโลดโผน
ครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาคทรงนุ่งแล้ว ถือเอาบาตรและจีวรในเวลาเช้า ไปสู่เรือนของพราหมณ์ ตั้งอยู่ที่ใดเข้าไปอยู่สู่ที่นั้น
ไปสู่เรื่องของพราหมณ์ตั้งอยู่ที่ใด มันเป็นยังไง
เรือนของพราหมณ์ครับ เรือนของพราหมณ์
แล้วอะไรตั้งอยู่ที่ใด ไปสู่อะไร
ผมอ่านตามที่เขียนครับพระอาจารย์
ก็นั่นแหละ ว่าไปสิไปสู่
ไปอยู่สู่ที่นั้นเข้าไปแล้วนั่งบน
ไม่ใช่ไม่ใช่พระมีภาค เอาใหม่ ในเวลาเช้า
ครับในเวลาเช้าเรือนของพราหมณ์ตั้งอยู่ที่ใดเข้าไปอยู่สู่ที่นั้นเข้าไปแล้วนั่งบนอาสนะ ที่เขาปูลาดไว้ให้แล้วพร้อมด้วยหมู่ ภิกษุทั้งหลาย ครั้งนั้นแลพราหมณ์ชื่อว่าเวรัญชะ ยังพระภิกษุทั้งหลายผู้มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ให้อิ่มแล้วด้วยของขบเคี้ยวและอาหารอันประณีต ให้ห้ามแล้วด้วยมือของตัวเอง ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงเสวยอิ่มแล้วถอนพระหัตถ์ออกจากบาตรแล้ว ให้ทรงครองผ้าไตรจีวรภิกษุทั้งหลายให้ครองผ้ารูปละหนึ่งคู่ ครั้งนั้นพระพุทธเจ้า ได้ให้พราหมณ์เห็นชัดแล้ว มีความกล้าหาญร่าเริงเบิกบานแล้ว ด้วยธรรมกถาอันประกอบด้วยธรรม อันประกอบด้วยพระธรรมพระพุทธเจ้าเสด็จลุกขึ้นแล้วจากอาสนะ เสด็จหลีกไปแล้วครั้งนั้นแลพระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ที่เมืองเวรัญชาตามพระอัธยาศัย เสด็จไปตามลำดับ สู่เมืองโสเลยะ เมืองสังกัสสะ กันนกุชชะพักอยู่ตามพระอัธยาศัย เมืองพาราณสีตั้งอยู่ที่ใดเสด็จไปแล้วที่ท่าน้ำชื่อว่าปยาคะ ไปแล้วสู่เมืองพาราณสี ข้ามแล้วที่ท่าน้ำปยาคะ สู่เมืองพาราณสี พักอยู่ตามพระอัธยาศัย เมืองเวสาลีตั้งอยู่ทางใดจะไปหนทางนั้น เสด็จเที่ยวไปตามลำดับพักอยู่ตามพระอัธยาศัยพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ ภูตาคารศาลาในป่า มหาวันเขตเมืองสาลีดังนี้ครับ
สู่เมืองสาลี
เขตเมืองเวสาลีครับดังนี้ครับ
ใครอ่ะ ใครจะอ่าน ใครที่ยกศัพท์เมื่อกี้องค์เดียวเลยใช่ไหม ตรวจช่วยตรวจดูแล้วกัน พอแล้วครับไม่ต้องตรวจเยอะแล้วครับ ช่วยกันตรวจดู มันก็มีข้อละ50คะแนน นะข้อละ50คะแนน โวหารถนัยเล่าเรื่องแต่ว่าอย่าทิ้งศัพท์จนเกินไปเล่าให้ได้เหตุการณ์สมจริง ส่วน สัทธนัยเนี่ยแปลยกศัพท์ ยกศัพท์แปลก็คือยกศัพท์ขึ้นมาแล้วก็แปลยกศัพท์ขึ้นมาแล้วก็แปลนี่เรียกว่ายกศัพท์แปล ส่วนแปลพยัญชนะนั่นคือโวหารการแปลแต่ไม่ยกบาลีขึ้นมาของสนามหลวงเขา ก็ตอนเราแปลแล้วก็แปลยกศัพท์ยกศัพท์นี่นะก็เขียนก็ไปเขียนยกศัพท์ เอาละเท่านั้นแหละ <coughs> ส่วนวันนี้จะเดินหน้าไปอีกหน่อยนะครับ ตอนแรกว่าจะวิเคราะห์ ว่า อะไรนะ ศัพท์ไหนเป็นอะไรอะไรในไวยากรณ์ เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเดินทางต่ออีกสักหน่อย ไปแปลเรื่องปาราชิกสักหน่อยนะครับ แล้วก็จะตัดอันนี้ก่อนขึ้นใหม่ครับ ตัดตอนขึ้นใหม่ ข้อ24เลยนะเนี่ยนะจะเริ่มตรงนี้นะเนี่ยนะ ข้อ24นะตอนนี้ก็จะปิดถ่ายทอดแค่นี้ก่อน ไปตรวจมานะตรวจมานะแล้วก็ลงคะแนนนะ ถ้าให้ดีก็แลกกันตรวจ ตัวของตัวเองก็ได้จะนับยังไงอะ ว่ามันผิดกี่คำถึงจะตัดออกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะ
แบบนี้ได้ไหมครับ คือนับเป็นที่ว่าสัมพันธ์ละสองศัพท์ก็หนึ่งกองก็หก
ก็แล้วแต่ถ้าอย่างนั้นมันก็ไม่ได้50คะแนนนะ ตรวจไม่กี่ประโยคก็หายหมดแล้ว50คะแนนนะ
ก็นับเสร็จปั๊บก็ลบออกจาก100ครับผม
อะไรมันจะเหลือมันจะถูกลบมาสิ คะแนนเขามี100เดียวคิดไปมาลบ50อย่างเงี้ย
เขียนก็ไม่มี
2 4 6 8
ตัดถ่ายทอดสดเริ่มต้นใหม่ต่อไปขึ้นเรื่องใหม่แล้วนะครับ
40 18 20 กินกัน6 4 26 26เหลือเท่าไหร่
อันนี้ตัดทิ้งยังไม่เอา วันนี้ ขึ้น กันใหม่นะครับขึ้นปาราชิกกันนะครับ